เรียบร้อย
เต็งวิ่งดิวิ่ง
จับมือเขาไว้แน่นๆพอจับมือเขาไว้แน่นๆพอ
เต็งวิ่งดิวิ่ง
ไปไหนกัน
เออ ได้เบฟเราไปจบแคปกันสักที่ก่อนให้น้องแล้วเดี๋ยวเราไป
งั้นเดี๋ยวเอารถเขาไปก็ได้ปะ
ได้จ้า เอฟไปชวนเฮโบไปด้วยเหรอ
เอิม ไปชวนไปชวนเขาสิเดี๋ยวเบิกรถให้
ไม่เอาแต่ถ้าเฮียโบติดคุกเนี่ยเขาจะเสียเวลา
พี่เฉินถ้าผมโดนจับพี่หาคนมาแข่งคุกให้ผมเลยนะสามชั่วโมงนะแคปอะ
เอ้ยน้องเดี๋ยวไปพร้อมกันกับพี่
โอเค
ถ้าตำรวจไล่ขอให้เขาไล่พี่
เฮ้ยมึงไปหาเตรียมมอไซค์มาดิเฮียได้หอมแน่ดูทรงแล้ว
ให้เขาไล่พี่แล้วมึงหนีไปไปพร้อมกันแค่นั้นนะน้อง
แล้วเราก็ไปนอนในคุกใช่ไหม
เดี๋ยวเขาโดนสามชั่วโมง เบฟไว้ใจเขาสิ
อ้าวก็เมื่อกี้บอกให้เขาไล่ถ้าไล่นะยังไงก็โดน
อืมเบฟ
โอเคไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวเขาเอง
หมายถึงว่าจะ
เบฟแค่จับเบฟจับเบฟจับมือขวาเขาที่เขาจับเกียร์ไปอยู่อะเบฟจับมือเขาแน่นๆแค่นั้นพอแหละแค่นั้นพอ
หนี
โอเคไหมแล้วเดี๋ยวจังหวะขับเขาสัญญาว่าเขาจะพยายามไม่มองหน้าเบฟโอเคไหมเขาจะตั้งใจขับ
ได้งั้นเดี๋ยว
ไม่เขาชอบเผลอหันมองหน้าเบฟตลอดไงแล้วแบบเออพอหันไปมองหน้าตัวเองปุ๊บแล้วเขาก็แบบมันเสียสมาธิไง
อืม
ก็ตัวเองก็อย่าน่ารักมากสิ
พี่ช่วยผมเลยนะ
นี่พูดนี่ตัวบิดหมดแล้วเนี่ย
คุณตำรวจ
เขามารอเลยอ่ะ
ขอเลยไล่ผม
เฮ้ยสุดยอดเชียแชมป์อากินะนี่มันเอาจริง
ๆ คุณตำรวจขอเลยไล่ผม
แชมป์อากินะ
ไปน้องไป
แชมป์อากินะแชมป์อากินะ
เฮียอยากเปลี่ยนรถไหม
ไม่ต้องคุณตำรวจไล่ผมปล่อยไป
ฟรีฟรี
แชมป์อากินะระดับแชมป์อากินะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้พี่ผมจะจะไปแล้วแต่มันจบไม่เสร็จเลยเนี่ย ไปแล้วอยู่แล้วไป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 แล้ว
ห้าหกเจ็ดเอามาเอาพี่ก็
ห้า
เร็วเอามา
ไปแล้วไม่ไป
เจ็ดอันนี้ไง
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเอาไอ้เอาล็อกพิกให้เหี้ยเจ็ดเอาล็อกพิก
ไม่ได้ครับ
เราให้ไม่ได้นี่หว่าเรา
เรา
ไม่เขาเป็นแก๊ง
จากการพี่จากการสองคัน
คันหน้าครับคันหน้า
ขอก่อนขอก่อนขอก่อน
ไม่มีคุณตำรวจไม่ต้องไล่ใครไล่ผม
แค่นั้นครับผมไปเลยครับ
โทษทีนะเครื่องเสียงดัง
เครื่องเสียงดัง
จับมือเขาไว้แน่นๆพอ
โอเค โอ้แล้วก็ตำรวจก็ไล่จริงด้วยนะ โอ้โห
รอรับรอรับ
เรียบร้อย
ไม่ต้องออกไปรอ
เอ็งวิ่งดิวิ่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่ง ใครมีผ้าพันแผลบ้างวะ
กูจะวิ่งไงรอดวะเนี่ย
เจอไหมครับ
อย่านะใครก็ เอ้ยฉันฉันแอบตรงนี้จะมีคนเห็นฉันไหมฉันต้องกระดึบกระดึบ มันนั่งไม่ได้ใช่ไหมใช้อีโมนั่งไม่ได้ใช่ไหมแชท
เราเราแค่ดึงไว้เราแค่ดึงไว้ไม่ให้มันชาร์จแค่นั้นเอง
เอา ใครก็ได้ฉันขอช่วย <laughs> โอ้ไม่นะ โอเคไม่ไม่ฉันต้องฉันต้องขยับทำไมงั้นมันจะเป็นท่ายืน มันจะเป็นนั่งนั่งยืนยืนเข้าใจไหม แม่ง
นี่ตรงตรงผมนี้นะ
โคตรเสียวเลยจังหวะนี้ โอ้โห โอ้ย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  เฮ้ยตำรวจเห็นปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงเหมือน เฮ้ยเห็นได้ไงวะ เออ เจอเขาเห็นได้ไง คุณตำรวจเห็นได้ยังไงอะ
ตอนมีของด้วยเหรอ
ขออนุญาตครับ
ไม่เป็นไรเฮียไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีอันเจล
อ๋อครับ
ผมมีอันเจลอยู่
เห็นได้ไงวะ คือเห็นได้ไงอ่ะ คือมันไม่น่าเห็นได้นะตรงนั้นโอ้ตายแล้ว
มีคนวิ่งชาร์จอยู่ใช่ไหมยิงเอง
<coughs> เอิมคันนี้กูหายไปไหนเนี่ย
จับใครอะครับจับได้อ๋อผมเจอแล้วครับเห็นแล้ว เบฟ
<laughs> ตอนนี้
เบฟ
โอ้โหสองหน่อ
เบฟ
เบฟ
ผีเกิดอะไรขึ้น
เปิดประตูให้หน่อยค่ะ
ทำไม
เอาเข้ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีเจียวอยู่
โจรอะที่รัก
ไปเจอก่อนเนาะ
เบฟ
ไม่คิดไม่ต้องพี่เจอไปเลยพี่
เจอหมดก็ได้ถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เ
ไม่รู้ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
โอ๊ยปวดหัว
เจ๊เจ๊มาดูคดีอันนี้ให้หน่อยได้ไหม
ที่รัก
พี่เฉิน
ตำรวจครับแล้วแล้วผมจะโดนอะไรผมไม่มีของอ่ะ
เออ
ไม่ต้องพูด
เบบีเขาบอกให้จับมือเขาแน่นไง
สองชั่วโมง
โอ๊ย
บอกเลี้ยว
ผมขอถามแป๊บนึงนะผมขอว่าถามแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง
คนรอไม่ทิ้งนะคะ
เขาเขามาติดคุกด้วยกันไหม
เบฟ
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรเฮียเดี๋ยวถ้าสมมติว่าผมโดนน้อยเดี๋ยวเอาอันเจียวสองใบให้ให้ให้เขาไปก็ได้
ปัญหาคนที่เฮียคือมึงเข้าไปติดได้ไงเนี่ยมังกร
ไม่
ไม่มังกรบอกว่ามังกรมันมังกรไม่มีของ
ผมไม่มีของคือผมลง
เห็นภาพ
เออผมวิ่งแล้วคือแม่งวิ่งไปเจอพอดีไงมันไปไหนไม่รอดแล้ว
ที่เป็นร้อยเป็นพันไร่มึงเซิร์ฟวิ่งกลับไปหาเขาฉลาดสุด
ๆไม่กูจะวิ่งกระโดดจะกระโดดขึ้นข้างบน
อยู่ฝั่งร้อยสี่สิบได้ไหม
ก็
เออคุณตำรวจคะ
ที่รักที่รักฟังเขาคนติดไม่ท้อถ้าคนรอไม่ทิ้งนะคะ
เขามาติดคุกด้วยกันไหม
ที่รักที่รักมานี่เดี๋ยวมาใกล้เขานี่เดี๋ยวมาใกล้เขานี่
คุกใหญ่ใช่เปล่าวะมันเยี่ยมได้หรือเปล่าครับคุณตำรวจ
เขาสัญญาจะไม่ปล่อยเต็งติดคุกอย่างเดียวได้เขาจะแหกเข้าไปช่วยเต็ง
คือเมื่อกี้จับมือขวาอยู่ดีๆอ่ะแต่ไม่โดนสะบัดทิ้งเฉยเลย
คะแนนโทนี่โทนี่ถามอย่างนี้จะชวนออกใช่ไหม
สัญชาตญาณโจร
ไปเยี่ยมได้หรือเปล่า
มือเมื่อกี้
ถามอย่างนี้จะพาออก
ไหนว่าจะไม่ปล่อยมือกันไงแล้วเมื่อกี้สะบัดมือทิ้งทำไมอ่ะ
น่าจะได้
จังหวะสัญชาตญาณโจร
คุกใหญ่คุกใหญ่ก็น่าจะเยี่ยมได้ครับ
ไหนบอกว่าเราจะจับมือกันแน่นๆไง
เมื่อกี้เราจับมือกันแน่นแหละแต่เขาเผลอสะบัดออกขอโทษค่ะ
วิ่งออกมาคนเดียวเลยจับมือจับ
อ้าวพะโล้โดนจับคนเดียวเหรอ
จับมือ
คือวิ่งไม่เอาเลยอ่ะไหนก่อนที่ครับ
นะ
เบ้
เดี๋ยวผมออกไปหน่อยผมโดนสาวคดี
คุณตำรวจโดนกี่ชั่วโมง
ฉันบอกเลยครับว่าฉันบอกเลยครับว่าไม่เคยทิ้งใคร
โอ้โห
หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีครับ
โอ้
ไม่เคยทิ้งใครฮะตามไม่ทันก็พอ
ทำลายหลักฐาน
เออไม่หลบหนีได้มังกรไม่
หนีได้ไง
ไม่หนีนี่
ไม่หนี
มี
นั่นดิ
เอามีบัตรอันเจลไหมฮะ
ได้มังกรเนี่ยเขาไล่เฉย
ไม่มีครับ
เออ
อันก็เป็น
นี่ก็ได้พี่กรณ์ก็ได้ก็ถาม
คุกเล็กนะครับ
เขาไล่
ไม่พี่ไม่อยู่ในเหตุการณ์ดิพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาตัดสินยังไงอะพี่ไม่ได้
คุกเล็ก
พันห้าร้อยนะครับใช่ครับ
คุกเล็กหนึ่งชั่วโมงเท่าไหร่นะ
หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีครับ
เดี๋ยว
หนึ่งชั่วโมงสิบนาที
เดี๋ยวเอาเอาเอาใหม่นะคดีเลย
โดนหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีอ่ะ
ที่รักชกหน้าตำรวจไปเลย
ชก คือจะให้ชกใช่ไหมนี่
เออดีไง
เอาดิ
เรียบร้อย
นี่โดนเท่าไหร่
คุณไล่ใคร
นี่
เอาดิเอาดิ
พี่ชกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ชกนี่ไงถีบด้วย
นุ่มจริง
มีตำรวจไล่คุณ
อ้าวอันนี้คือให้โกรธไม่ได้ให้ชม
ไม่มีตำรวจไล่ผม
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมถาม
เก่งด้วย
มีตำรวจไล่ผมแต่ผมไปหาตำรวจ
ตำรวจไม่กดเลยเหรอ
เฮ้ยจะโทรมาทำไม
วันนี้ตำรวจใจดีครับไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันครับ
คือ
ๆขออนุญาตส่งตัวเลยนะครับ
อันนี้ไปคุกใหญ่เหรอ
คุกไหน
ครับ
อันนี้ไปคุกเล็กคุกใหญ่คุยกันก่อนเดี๋ยว ไปคุกเล็กคุกใหญ่
คุกเล็กครับ
ไม่ก็ไม่กี้ทำลายเจ้าหน้าที่ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวแฟนแฟนหนูจะมาช่วยจะมาช่วยใช่ไหม
ที่รักจะไปพูดทำไมเอา
กูเลยเชื่อ
อ๋อ
เขาติดด้วย
งั้นทำลายร่างกายไปด้วยแล้วกัน
กูว่ากูว่าอด
ทำลายร่างกายหน้าที่
ว่าไงใครโดนอ่ะ
ที่นี่
อ๋อโทษทีซื้อไปหน่อย
คนนี้นี่พี่
ไม่ไม่ไม่คือไม่มีหลบหนีนะคือตำรวจไม่ได้ไล่ผม
ใช่ตำรวจไม่ได้ไล่มังกรนี่ครับ
ตำรวจไล่ผมไม่ใช่เหรอครับ
นี่อันนี้ทำทำ
I'm here
ไม่
ครับ
ไม่นะสรุปตำรวจไล่ได้ไล่เปล่า
มังกรไม่เกี่ยวเลยนี่ครับ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวตำรวจ
บังเอิญมาอยู่ตรงที่เขานี่พอดีไง
Yeah
ไม่ของพี่มังกรเนี่ยคือ
Your police didn't catch me catch me if you can.
Yeah
I'm here.
แต่คือผมเจอเขากำลังวิ่งอยู่อะครับ
ที่พูดไปพูดมาที่พูด
คุณเจอผมวิ่งอ่ะแต่วิ่งที่เกิดเหตุ
ทุกอย่างตอนที่วิ่งออกมาคนเดียว
คุณคุณไปดูแต่ว่ารถมันล่วงลงไปถูกป่ะคุณไม่ได้ไล่ผมจากจากที่จกแคปนี่
อ่าใช่ครับ
ตำรวจตอนวิ่งตอนวิ่งมาลืมไปว่ามาสองคน
จะเป็น
มังกรออกมา
ลืมเหมือนกัน
ไม่เอาคดีหลบหนีครับงั้นก็จะเป็นห้าพันครับหนึ่งชั่วโมง
ไม่แล้วโดนเรื่องอะไรมังกรเรื่องอะไร
โดนเรื่องอะไรครับโดนเรื่องอะไร
มังกรมังกรไม่ได้ตกหรือเปล่าครับมังกรได้ตกหรือเปล่า
ไม่มังกรไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
อยู่ในพื้นที่เขาอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงเขาอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยง
ไม่อันนี้ผมแค่อยากอยากรู้เฉยๆคุณตำรวจว่าคุณตำรวจไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่มังกรเลยครับ
เขาอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยง
โดนจับเฉย
มังกรไปอยู่ที่ไหนโดนจับได้ไง
เขาอยู่ในพื้นที่
เสี่ยงคือ
จะไป ก็ฉันไม่รู้อ่ะ
วิ่งหนีนะครับ
ก็นึกว่าแบบพูดได้เลย
ก็ที่จกแคปซูลไงครับก็เห็นเห็นเขาอยู่ที่จกแคปซูลไงครับแล้วก็ยื่นให้พอดี
ยื่นให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับยื่นให้
อะไร
ฮะ
เอาอะไรอะไรอะไร
เออใช่ไหม
ยื่นให้ด้วยก็จะไปทำลายหลักฐานกับพื้นที่สุ่มเสี่ยงครับ
อ่าโอเคโอเคมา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 เอาอะไรไป
หนักกว่าเดิม
ก็จะเป็นสี่พันหนึ่งชั่วโมงครับ
โอเคมาครับเอา
งอม
เออผมมีผมมีบัตรอันเจลหกสิบนาทีอยู่ครับดึงออกไปเลย
ออกเลย
ต้องกิฟอย่างเดียว
ดึงไม่ได้ต้องกิฟให้
กระเป๋าเลขอะไรครับ
แล้วแล้วออกมาแล้วเดี๋ยวออกมา
ตำรวจและเบบีผมโดนเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งชั่วโมงกว่า
หนึ่ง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 ชั่วโมง
เมื่อกี้เราทำร้ายร่างกายคุณตำรวจด้วยอ่ะ
นี่ครับ
เบบีผมโดนเท่าไหร่ครับ
โอเค
บังไม่กดเหรอบัง
ก็จะขออนุญาตใส่ค่าปรับนะพี่
ครับ
ไม่โกรธไม่โกรธครับไม่โกรธ
ไม่โกรธเหรอ
ใจดี
ส่งตัว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเฮ้ยเอา
โอ้ยโอ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจทำร้ายทำไมอ่ะ
เบบีเอ้ยทำร้าย
คุณตำรวจทำร้ายทำไม
ไอ้บ้าคืออะไรอ่ะ
โทษที
งั้นงั้นเปิดประตูทีฮะ
มวยซะด้วย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเคครับ
โทษที
โอเคบางเมื่อกี้เขาทำร้ายเอ้าไม่เกี่ยวบางเมื่อกี้เขาทำร้ายมึงโอเคเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บคุณตำรวจเอาหัวหัว
ทำไมอ่ะ
อันนี้เจ็บหัวปูนหัวโนไหม
อุ้ยจุ๊บจุ๊บให้นะ
หัวโน
ทำไมทำแบบเนี้ย
ทำไมทำไมอยู่ดีกูเหมือนไส้คู่นี้
บางมาเดี๋ยวกูช่วยมึงเองโอเค
ให้ชมพูเข้าไปหน่อย
เดี๋ยวเจลเขา
ชมพูเข้าไป
บ้านเจล
ก็ไม่เดินสักทีมก็เข้าไปสิ
คดีเราคดีเราเราก็เจลสิ
แล้วเบบีโดนเท่าไหร่ครับ
ครับ
สรุปว่ายังหนึ่งชั่วโมงอยู่อีกเหรอ
ร่างกายก็ไม่โดน
สรุปสรุปว่าโดนคุกคุกเล็กใช่ไหม คือหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันนานมากเลยนะพะโลอยากได้แบบที่มีมีเตียงอ่ะพะโลอยากนอน
ส่งส่งส่งไปคุกร้ายแรงเลยบังมีเตียงด้วย
อะไร
คุกร้ายแรงคุกร้ายแรงมีเตียง
แล้วเดี๋ยวเขาไปเยี่ยมนะคะ
ก็พะโลอยากมีแบบเตียงนุ่มๆนอนแล้วก็แบบอยากได้ห้องน้ำส่วนตัวด้วยอ่ะ
งั้นไปเลยไอ้คุกใหญ่เลยตรงนั้นมีพร้อมเลย
ไม่งั้นส่งกลับบ้านดีกว่าครับเนี่ยส่งกลับบ้านเลยเตียงใหญ่ๆด้วย
เออของขนาดนี้เออ
เออไปกักตัวบ้านผมก็ได้ครับเองก็มีโควิดเสี่ยงอ่ะมันมีแต่ในใจเขาในใจเขาเท่านั้นแหละที่ปลอดภัยเร็วกลับ
ประมาณห้าหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะครับเดี๋ยวไปส่งคุกใหญ่
ครับ
ไปกูว่าส่งไปติดด้วยกันดีกว่ามั้งเออ
เนี่ยคนนึงเนี่ยเอาไปด้วยนะ
เบฟเขาไปเยี่ยมนะคะ
ทำไมไม่ส่งมาเฉินไปติดด้วย